สวัสดีครับ เกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์วันนี้ขอพาเพื่อนๆไปฟังทัศนะของชาวเน็ตกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่วันก่อนเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลของกัมพูชาครับได้ออกมา เอ่อเปิดเผยเกี่ยวกับแผนการพัฒนาศักยภาพฟุตบอลของภายในประเทศนะครับ โดยอยากจะให้มีทีมสโมสรฟุตบอลและสนามฟุตบอลในทุกๆจังหวัดของประเทศกัมพูชา ก็เพื่อที่ว่าจะได้เป็นการสนับสนุนแล้วก็จะได้มีการคัดเลือกนักฟุตบอลที่มีความสามารถเข้าสู่ทีมชาตินะครับ เพื่อเป้าหมายใหญ่ก็คือการไปบอลโลกในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้า ซึ่งก็คือปี สองพันสามสิบแปด นะครับ ซึ่งหลังจากมีการโพสต์ข้อความนี้ออกไปนะครับ ก็มีหลายที่ครับเอาข่าวนี้ไปลงหนึ่งในนั้นก็คือทาง เพจที่ชื่อว่า อาเซียนฟุตบอลนะครับ ซึ่งทางเพจนี้เนี่ยก็หลังจากลงข่าวไปเนี่ยก็มีหลายคนเข้ามาให้ความเห็นมากมายเลยครับ เรียกว่าทั้งอาเซียนเลยก็ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าชาวอาเซียนเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกับเป้าหมายนี้ของประเทศกัมพูชาครับ เริ่มที่ความเห็นแรกครับ เขาบอกว่า กัมพูชาประเทศของคุณดูมีความก้าวหน้ามากเมื่อเทียบกับเวียดนาม อือหือ อันนี้แบบว่าแนวกระจิกเวียดนามหน่อยนะฮะ <laughs> ต่อมาครับ เขาบอกว่า ขออนุญาตถามหน่อย ตอนนี้ประเทศคุณมีกี่จังหวัด แล้วสโมสรฟุตบอลล่ะ มีกี่ทีม อ่า อันนี้ก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามครับว่าเพื่อที่จะรู้นะครับว่า เอ่อ มีกี่จังหวัด มีกี่ทีม ต้องใช้เวลาในการสร้างอะไรเท่าไหร่ อะไรเงี้ยครับ คนต่อมาครับ คนนี้มาแบบแนวแบบ เออหลังจากที่หลายๆคนเริ่มเริ่มว่าเริ่มอะไรคนนี้ก็มาเหมือนปรามครับ เขาก็บอกว่า อย่าขำไปนะ ทุกอย่างเริ่มต้นจากความฝัน ถ้าวันหนึ่งกัมพูชาไปบอลโลกได้ พวกเราได้อ้าปากค้างกันแน่ ดังนั้นเนี่ยสนใจแค่ทีมชาติตัวเองก็พอ แล้วก็เดินหน้าต่อไปถ้าไม่อยากพ่ายแพ้ โอ้โห คนนี้แบบว่าเรียกว่าคมกริบคมกริบ <laughs> คนต่อมาครับบอกว่าวิสัยทัศน์ดีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าพวกเขาจะดูแลสนามเหล่านั้นกันยังไงอ่าอันนี้ก็เป็นอีกมุมที่น่าสนใจนะครับ เรียกว่าสร้างแล้วก็มาดูกันว่าจะรักษาสิ่งที่สร้างเอาไว้ได้นานอีกแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ ต่อมาครับเขาบอกว่า เป็นวิสัยทัศน์ที่ดีมากเพื่อนรักนะจากอินโดนีเซียอ่าวันนี้เป็นแฟนบอลนะครับจากต่างชาติที่เห็นอ่าทัศนะเขาเรียกว่าเห็นอ่าในเรื่องของวิสัยทัศน์ครั้งนี้ครับแล้วก็มาพูดคุยกัน คนต่อมาก็ออกแนวประชดประชันเลยครับ หลังจากที่บอกว่าเออจะมีการสร้างสนามทุกจังหวัดอะไรเงี้ยเขาก็คอมเมนต์เลยครับบอกว่า ทั้งๆที่ไม่มีตังค์เนี่ยนะอ่าอะไรเงี้ยครับประมาณว่าไม่ไม่มีตังค์แล้วจะสร้างได้ยังไงอะไรเงี้ยครับเป็นแนวแซวๆนะครับ คนต่อไปครับบอกว่า มันดีนะ ฉันอยากเห็นทีมในอาเซียนพัฒนาศักยภาพในทุกๆประเทศ เมื่อมีการเจอกันใน เอ เอฟ เอฟ เกมก็จะสนุกและเข้มข้นขึ้นจากการที่เราได้พัฒนาร่วมกันนะครับคนนี้ก็บอกว่าเขามาจากประเทศไทยนะครับ ต่อมาครับคนนี้ก็ออกแนวแบบว่าเตือนสตินิดนึงนะเขาบอกว่า ขั้นแรกเนี่ยเอาชนะเมียนมากับลาวให้ได้ก่อน คืออยู่กับความจริงบ้างอย่ามัวแต่ฝัน มันเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับกัมพูชา อย่าฝันหวานไปเลยมันทุเรศว่ะนะนี่ก็แบบว่ามาแนวแบบเต็มที่เลยครับ มีว่าเต็มที่เลยนะ ต่อมาครับเขาบอกว่าเป้าหมายดีนะพี่ชาย อาเซียนจะได้แข็งแกร่งขึ้นอ่านี่ก็แนวให้กำลังใจนะครับ ต่อมาครับคนนี้ก็ไม่รู้ว่ามาดีหรือมาร้ายครับเขาบอกว่ากัมพูชาในปี สองพันสามสิบแปด จะดีกว่าเวียดนามและขึ้นมาเทียบเท่าอินโดนีเซีย โชคดีนะเพื่อนสู้ต่อไปอ่าอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นแฟนบอลอินโดครับก็อาจจะมีการทับถมอาจจะมีการบลัฟกันได้เพราะว่ามีอินโดกับเวียดนามเขากำลังจะแข่งบอลโลกอะไรกันอย่างเงี้ยนะผมว่าคงมีการบลัฟกันนะครับ ต่อมาครับอ่าเป็นแฟนบอลฟิลิปปินส์ครับเขาบอกว่าว้าวนี่คือความฝันที่ฟิลิปปินส์ไม่เคยมีเลยนี่ก็น่าสนใจครับ แฟนบอลฟิลิปปินส์จริงๆฟิลิปปินส์เรื่องของฟุตบอลอาจจะไม่ได้เป็นกีฬาที่ยอดนิยมมากนักนะครับก็มันก็น่าสนใจครับว่าแฟนบอลฟิลิปปินส์สะท้อนในเรื่องนี้ออกมานะครับ ต่อมาครับคนนี้ก็ออกแนวประชดประชันหน่อยนะเขาบอกว่าการที่กัมพูชาสามารถเอาชนะเวียดนามได้อย่างง่ายดายในตอนนี้เนี่ย มันก็ทำให้พวกเขาสามารถฝันที่จะไปบอลโลกในปี สองพันสามสิบแปด ได้เหมือนกัน เนี่ยเป็นอาจแบบ กัดจิกหน่อยนะครับอะไรอย่างนี้ มาที่คนต่อไปครับคนนี้ก็โอ้เล่นใหญ่เลยบอกว่า คือหลังจากเห็นว่าแบบจะไปบอลโลกในปี สองพันสามสิบแปด ครับเขาบอกว่าโอ้ฉันคิดว่ากัมพูชากำลังจะเสนอตัวเป็นเจ้าภาพบอลโลกนะเนี่ย <laughs> ประมาณว่าแบบได้ไปในฐานะเจ้าภาพอะไรอย่างเงี้ยครับอืม มาที่คนต่อไปครับคนนี้แบบว่าโอ้โหยาแรงเลยครับบอกว่าเอ้ยไปนอนได้แล้วไอ้หนู <laughs> อันนี้เป็นแนวแบบว่าแบบอย่าเพ้อฝันอะไรอย่างเงี้ยครับ คนต่อมาครับบอกว่า เป็นความฝันที่ดีนะหวังว่าอินโดนีเซียของเราจะทำแบบนั้นเหมือนกันแม้จะเป็นเรื่องยากก็ตามเพราะว่าประเทศเราเนี่ยมีระยะทางจากตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยยาวถึง ห้าพัน กิโลเมตรอันนี้น่าจะหมายถึงการแบบสร้างสนามในทุกๆจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็เขามองว่าแอดบินโดอินโดเนี่ยอาจจะทำได้ยากแต่ว่าถ้าสำหรับกัมพูชาเนี่ยอาจจะทำได้ง่ายหน่อยอะไรเงี้ยครับ มาที่คนต่อไปครับบอกว่า ฉันเชื่อมั่นในทีมชาติของฉันอ่าคนนี้เป็นชาวกัมพูชานะครับ คนต่อมาครับบอกว่า คุณตั้งเป้าไว้สูงมากเกินไปนะแต่ยังไงก็ขอให้โชคดีล่ะชาวกัมพูชาจะได้ภูมิใจในสิ่งนี้อืมคนนี้ก็ก็ออกแนวแบบให้กำลังใจนะครับแบบว่าเอ้ย อ่าแบ่งรับแบ่งสู้นะครับอืมอืม ต่อมาครับเขาบอกว่าวิสัยทัศน์ดีนะมาช้ายังดีกว่าไม่มาแต่ว่าตอนนี้กัมพูชามีกี่จังหวัดนะอ่าอันนี้ก็เหมือนกับเช็คเช็คดูครับว่าเอ่อยังขาดสโมสรอีกกี่จังหวัดแล้วยังต้องเติมอะไรเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ไปถึงเป้าหมายที่เขาบอกไว้นะครับ คนต่อมาครับบอกว่าสมาคมฟุตบอลเวียดนามควรเรียนรู้จากสิ่งนี้ <laughs> อันนี้แบบแนวกิกัดจิกครับแนวกัดจิกอ่ากัดจิกเวียดนาม คนต่อมาครับหลังจากที่บอกครับเมื่อกี้ว่าทางกัมพูชาเนี่ยต้องการจะไปบอลโลกปี สองพันสามสิบแปด ให้ได้นะครับคนนี้ก็บอกว่าเอ่อ สี่พันเจ็ดสิบ มากกว่าแล้วมั้งอะไรเงี้ยครับอ่าแบบว่ามันไม่ใช่ สองพันสามสิบแปด หรอกนะอะไรอย่างเงี้ยครับ มาที่คนต่อไปนะครับคนนี้น่าจะเป็นชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าสาธารณูปโภคพื้นฐานยังไม่สมบูรณ์เลยไฟฟ้าน้ำสะอาดการศึกษาถนนหนทางบ้านเรือนที่อยู่อาศัยควรเอาเงินก้อนใหญ่นี้มาพัฒนาประเทศก่อนอ่าเขาบอกว่าน่าจะหมายถึงการแบบแทนที่จะเอาเงินไปสร้างสนามอะไรครับเอามาพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐานก่อนอะไรอย่างนี้ครับ มาที่คนต่อมาครับคนนี้พูดยาวหน่อยนะครับเขาบอกว่านี่เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่และท้าทายมากของกัมพูชาฉันตื่นเต้นแทนชาวกัมพูชาจริงๆมันเป็นเป้าหมายที่หวังไว้เพื่อก้าวไปทีละก้าวฉันมั่นใจว่ากัมพูชาจะก้าวหน้าขึ้นในทุกๆด้านในเร็ววันขอให้กัมพูชามีอนาคตที่สดใสนะนะคนนี้มาแล้วแบบเรียกว่าให้กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยครับ คนสุดท้ายครับอันนี้คอมเมนต์จากไทยเลยครับโอ้โหแบบแซวหนักเลยครับบอกว่าเฮ้ยตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตนี่เอาใหญ่เลยนะเพื่อนความฝันน่ะมันดีนะแต่ว่าดูสภาพความเป็นจริงของประชากรด้วยอ่าอันนี้ก็แนวแบบกัดจิกสุดๆอะไรเงี้ยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเน็ตเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายในอีก สิบสี่ ปีข้างหน้าของกัมพูชาที่จะไปบอลโลกให้ได้นะครับก็ต้องมาดูกันละครับว่าสุดท้ายเนี่ยเป้าหมายที่เขาวางไว้เนี่ยเขาจะเดินตามไปได้ประมาณไหนเรียกว่าทำตามเป้าได้ไหมหรือว่าสุดท้ายเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่ตรงไหนนะครับยังไงก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งก็มีเวลาให้ติดตามกัน สิบสี่ ปีนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาฟังผลค่อยมาดูผลกันอีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดมีข่าวหรืออัปเดตอะไรยังไงใหม่เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งสำหรับวันนี้เกรียนบอลไทยผ่าคอมเมนต์ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ